โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GirlOne Podcast วันนี้นั่งเปิด Facebook อยู่ อยู่ๆก็มีบทความหนึ่งลอยขึ้นมานะคะ เป็นบทความที่อ่านแล้วสะกิดใจ ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันต่อค่ะ หัวข้อของบทความนี้ก็คือ โชคดีที่มีโอกาสแก่นะคะ เขาบอกว่าความโชคดีที่มีโอกาสแก่นั้นมี 9 ข้อด้วยกันนะคะ เขาบอกว่าตั้งแต่อายุ 50 ปีขึ้นไป ถ้าโชคดีชีวิตก็มีความสุขได้ค่ะ เรามาดูนะคะว่า 9 ความโชคดีที่มีโอกาสแก่นั้นมีอะไรบ้างคะ 1. เมื่ออายุขึ้นเลข 50 ให้ยิ้มรับกับความยาวนานที่มีชีวิตมาได้ถึงขนาดนี้นะคะ พร้อมอ้าแขนรับวัยเกษียณในอีก 10 ปีข้างหน้า 2. เมื่ออายุ 55 ปี ให้รีบสำรวจเงินทองทรัพย์สินที่มีทั้งหมดของเรานะคะ แต่จริงๆแล้วเราต้องสำรวจมาเรื่อยๆก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ ว่าเรานั้นมีอะไรบ้าง และเราจะแบ่งให้ใครบ้าง และจะมีเหลือให้กับตัวเองไว้ใช้จ่าย ไปจนถึงอายุเท่าใดหรือเท่าไหร่คะ 3. เมื่ออายุ 60 ปี จงภูมิใจที่เราได้เดินทางมาถึงเส้นชัยของชีวิตการทำงาน ที่เหลือต่อจากนี้ถือเป็นรางวัลของชีวิต ที่มีโปรโมชั่นมาให้เราใช้ เราทำเป็นระยะระยะ ถ้าเรายังมีงานให้ทำก็จงทำต่อไปค่ะ แต่ข้อสำคัญต้องไม่สมบุกสมบันเหมือนตอนหนุ่มสาวนะคะ 4. เมื่ออายุ 65 ปี ถ้ายังตื่นเช้าออกกำลังกายเบาๆได้ทำงานที่เรารักได้บ้าง ออกจากบ้านไปกินของอร่อยได้ไปพบปะเพื่อนฝูงเฮฮากันได้ นับว่าชีวิตนี้สุดยอดแล้วนะคะ 5. อายุเข้าวัย 70 ปี ค่ำคืนนอนหลับ ตื่นเช้าขึ้นมา ลุกเดินไปเข้าห้องน้ำได้เอง ไม่ต้องใส่ผ้าอ้อมกันฉี่ราด ออกเดินเบาๆรอบบ้าน หรือสวนสาธารณะได้ ไปเที่ยวกับเพื่อนฝูงได้บ้าง กินของอร่อยได้ ไม่มีโรคประจำตัวชนิดรุนแรง ก็นับว่าเป็นบุญวาสนาแล้วนะคะ 6. เมื่ออายุ 75 ปี นอนหลับกลางคืนได้สนิท นอนหลับกลางวันได้บ้างพอควร ชีวิตเราไม่เป็นภาระกับใคร ไม่ต้องนอนติดเตียง ยังทำงานอดิเรกได้บ้าง ออกไปเที่ยวนอกบ้านใกล้ๆได้บ้าง นับว่าชีวิตกำลังรับรางวัลแล้วนะคะ 7. เมื่ออายุครบ 80 ปี ชีวิตยังพอช่วยตัวเองได้นะคะ เดินเองได้ กินเองได้ ล้มตัวลงนอนเองได้ ลุกขึ้นเอง ลุกขึ้นนั่งเองได้ อาบน้ำแต่งตัวเองได้ กินและรู้รสของความอร่อยได้ นับว่ามีบุญวาสนาแล้วล่ะ ชีวิตนี้ 8. เมื่ออายุ 85 ปี ถ้ายังมีชีวิตที่ลุกนั่งได้ เดินเองได้ กินเองได้ ทำอะไรให้ตัวเองได้แล้วก็ เดินถือไม้เท้าเองได้ ชีวิตไม่เป็นภาระลูกหลานมากเกินไป นับว่าชีวิตนี้ใช้มาเกินความคุ้มค่าแล้วล่ะค่ะ ที่เหลือถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิต ที่เป็นสิ่งสิริมงคลให้กับลูกหลานแล้วนะคะ และสุดท้ายข้อที่ 9 ค่ะ ถ้าอายุเดินทางมาถึง 90 ปี แล้วยังพอลุกเดินด้วยสองขาของตัวเองได้ ตักข้าวกินเองได้ พูดรู้เรื่องได้ ฟังได้ยิน มองเห็นได้ หายใจเองได้ ชีวิตและลมหายใจที่เหลือต่อแต่นี้ คุ้มเกินคุ้มแล้วล่ะค่ะ เราความเป็นมนุษย์ที่ได้เกิดมายืนบนโลกใบนี้นะคะ นั่นก็คือบทความที่มาฝากกันในวันนี้นะคะ โชคดีที่มีโอกาสแก่ค่ะ หวังว่าจะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ข้อคิดสะกิดใจเรานะคะ ในการดำเนินชีวิตของเรา ด้วยความที่ระมัดระวังรอบคอบ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast